ฤดูกาล 2563-2564 ฤดูกาลแห่งการดวงซวยและโควิด-19 โดยฤดูกาล 2563-2564 บุรีรัมย์ประเดิมการแข่งขันในรายการ เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีก รอบคัดเลือกรอบ 2 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่พวกเขาเนี่ยจะได้เริ่มเล่นในรอบนี้ นับตั้งแต่ในฤดูกาล 2556 โดยในรอบนี้เนี่ยบุรีรัมย์สามารถเปิดบ้านเอาชนะนครโฮจิมินห์ซิตี้ไป 2-1 แต่ในรอบถัดมาซึ่งก็คือรอบเพย์ออฟบุรีรัมย์ต้องบุกไปชนะเซี่ยงไฮ้ SIPG ให้ได้ เพราะจะได้เข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มใน เอเอฟซี นั่นเอง แต่บุรีรัมย์ก็แพ้ไป 0-3 ทำให้ไม่สามารถเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้ ส่วนในลีกนะครับบุรีรัมย์เนี่ยก็ทำผลงานได้ไม่ดีนัก โดยในช่วงก่อนพักลีกเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโคโรนาทีมเก็บได้เพียง 4 คะแนนจากการลงเล่น 4 นัด โดยแพ้เมืองทองไป 1-0 ชนะชลบุรี 4-0 แพ้ราชบุรีมิตรผล 4-3 และเสมอการท่าเรือ 1-1 และอยู่ในอันดับที่ 11 ของตาราง อีกทั้งในช่วงพักลีกสโมสรยังได้ยกเลิกสัญญาผู้เล่นต่างชาติแทบทั้งหมด รวมไปถึงอันเดส ตุนเยส ผู้เล่นแนวรับที่ลงเล่นให้กับสโมสรมาตั้งแต่ฤดูกาล 2557 เมื่อกลับมาแข่งในลีกอีกครั้งในเดือนกันยายน ปี 63 สโมสรก็ยังคงทำผลงานได้ไม่ดี โดยหลังจากนัดที่เปิดบ้านแพ้ต่อนครราชสีมา มาสด้า 1-2 เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2563 โบซีดาร์ บันโดวิชได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอน และอาเลชังดรี กามา ซึ่งเคยเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของสโมสรในช่วงปี พ.ศ. 2557 ถึง 2559 ได้กลับมาเข้ารับตำแหน่งนี้แทน ทำให้บุรีรัมย์มีผลงานในลีกที่ดีขึ้น จากที่เคยอยู่อันดับที่ 12 ในปลายเดือนตุลาคม ก็สามารถขยับขึ้นมาจบอันดับที่ 2 เมื่อจบฤดูกาลได้ แต่อย่างไรก็ตามสโมสรก็ตกรอบฟุตบอลถ้วยรายการสำคัญอย่างช้าง FA ครับโดยการพ่ายแพ้กับชลบุรีรอบรองชนะเลิศ ส่วนลีกคัพนะครับปีนั้นเนี่ยก็ถูกยกเลิกไป ทำให้บุรีรัมย์ไม่สามารถคว้าแชมป์อะไรได้เลยในฤดูกาลนั้น แต่ก็ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้าง เนื่องจาก เอเอฟซี เนี่ยประกาศเพิ่มโควต้าให้กับไทยลีกจาก 2+1 เป็น 2+2 ทำให้ไทยมีทีมเพิ่ม และทีมที่เข้ารอบแบ่งกลุ่มเลยเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นเป็น 1 ทีมนั่นเอง ซึ่งก็เอาอันดับที่ 1 และที่ 2 ไทยลีกเนี่ยไปแข่งนะครับแต่ถึงบุรีรัมย์จะได้ที่ 2 ของไทยลีกก็ไม่ได้ไปเล่น เอเอฟซี ซีซั่นนี้อยู่ดี เพราะเขานับแค่ 15 นัดแรกและ 15 นัดแรกเนี่ยบุรีรัมย์จบเพียงอันดับที่ 5 เลยไม่ได้ไปนะครับ น่าเสียดายจริงๆ แต่ เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าเนี่ยบุรีรัมย์ก็ได้ไปเล่นอย่างแน่นอน เพราะเขาเอาคะแนนหลังจบลีกไปเล่นนั่นเอง ก็ได้โควต้ารอบแบ่งกลุ่มแบบสบายๆ โดยไม่ต้องไปเพย์ออฟนั่นเอง ส่วนฤดูกาล 2564-65 บุรีรัมย์ก็มีคะแนนเป็นที่ 1 นะตอนนี้โดยแข่งไป 5 นัด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 9 เสียไป 3 ลูกต่าง 6 ผลต่างบวก 6 คะแนน 10 คะแนน โดยนำชลบุรีการท่าเรือสิงห์เชียงรายสมุทรปราการซิตี้ไป 2 คะแนน ก็ถือว่าปีนี้เนี่ยทรงมาดีนะครับบุรีรัมย์ยังไงก็ขอให้บุรีรัมย์เนี่ยได้อย่างน้อยสัก 1 แชมป์นะครับผมลีกคัพ FA คัพหรือแชมป์ลีกก็ว่ากันไป ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเล่าประวัติสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด PART4 ก็จะทำเรื่อยๆนะครับสำหรับทีมนี้ ส่วนทีมอื่นๆก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าถูกใจก็อย่ากด dislike กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ